ซ้าย ชับขวา ชับไปเข่า ตี ตีเร็วเตะขวา ฮึบ ฮึบไปซ้าย ฮึบเว้ยมาเลยเว้ยอ่อย ทีบ เอ้ยเร็วเตะขวา ฮึบ ฮับไปเข่าขวาแทง แทงเข่าซ้าย แทงแทงถอยต่อยขวา ต่อยท้องกู ต่อยท้องกู ไปไหนมา
แรง
ไปเร็วไป ฮึบไปศอก ฮึบศอกซ้ายฮึบสวยเตะขวาเฮ้ยมาเลยเว้ย เฮ้ยมาเลยเว้ย ฮึบเร็วไป ฮึบเว้ยแรงขึ้นเลยเว้ยฮึบไป ฮึบโอ้ย ฮึบสวยนี่ ฮึบเว้ยไปฮึบไปหลังไปเดี๋ยวนี่มึงเร็ว
ถอยหลัง
ไปรุ่นเดียวกัน เร็วเร็ว ฮึบไปเร็ว
ออกแรงหน่อยลูก
ฮึบไปเข้า ตี ตีเร็วเตะ ฮึบ ฮึบไปซ้าย ฮึบ ฮึบสวยทีบ เอ้ยเร็วต่อย ฮึบไปฮุก ฮุกเหยียบข้าง ตรงนี้ฮุกนี้ ฮุกนี้ ขวา ฮึบต่อยขวา ฮึบซ้ายฮึบไปเข้าแทงแทงแล้วเตะ ฮึบ ฮึบแล้วหมดเลยแล้ว ฮึบ ฮึบเฮ้ย ฮึบไปแรงด้วย ฮึบ ฮึบไปต่อยฮึบไปถอยหลังไป10 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เร็วเข้า
ออกแรงหน่อยลูก
ตี ตีเข่าซ้ายตี ตีต่อยขวา ฮึบไปขา ฮึบไปต่อย ฮึบเตะ ฮึบ ฮึบไปซ้าย ฮึบ ฮึบไปต่อย ฮึบไปทีบ โอ้ยเร็วไปเลย เอาเริ่มมีแรงแล้ว เริ่มมองแล้วไปแล้วเร็วเร็ววิ่ง เอ้ยไป ไปเข้าตี ตีเร็วเตะ ฮึบไป ฮึบเร็วเลยเร็วฮึบเร็วไปฮึบ ฮึบไหวต่อย ฮึบศอก ฮึบไหวไหลฮึบเร็ว อีกที 2 3 4 5ยกขาเร็ว6 เร็ว
ยกขา
เร็วเลย7เร็ว8เร็ว9เร็ว10เร็ว เร็ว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 ไหล1
มาเร็ว
2เร็ว3เร็ว4เร็ว5เร็ว6เร็ว 7 8 เร็ว 9 เร็ว 10 เร็ว 10 มาเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เยี่ยมยอดเอ้ยยังไกลแล้วยังไม่ถึงเอาขาไปถึงอีกเส้นหนึ่ง
ออกแรงหน่อย
อีกเส้นหนึ่งแล้ว กรอบบนไง
เกาะข้างบนไง
กรอบบนไง แล้ว กรอบบนเลย กรอบบน
เอาลงมาก่อนแล้วค่อยเอาใหม่อ่ะ
ลื่นเนี่ยมันไม่ลื่นหรอกพอเราขึ้นสูงขึ้นอ่ะขาเราเริ่มสั่น ใช่ มันขา ฮึบ ฮึบค่อยช้าเริ่มรีบฮึบ เยี่ยม ไปแล้วใกล้แล้วไปแล้วเอาขาเข้าไปถึงบนสองอันได้อะ เอาขาจับบนเลยจับคานเลยจับคานเลยแล้วแหละแล้วขาเข้าไป ไปแล้วอุ๊บอุ๊บ
เอา
อุ๊บ
เอามือยันไว้ สองข้างสิลูกสองบนสองข้าง
ไม่ใช่หรอกเวลาเรารีบขึ้นสูงเรื่อยๆน้ำหนักตัวมันยิ่งล้าไป ไป
ย่อขาหน่อย
ไปเยี่ยมกำลังแขน ไปเร็วไป ไป หกยังเร็วเอาขาเลยเร็ว
เร็ว
โอเค เห็นไหมวันขา ไว้นั่นแหละ เยี่ยม สุดยอดมาก ไป
เอาออกแรงหน่อย
เร็ว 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 เร็วเร็ว โอเค ขาลงนิดนึงแหละ ลูก ไหว เร็วเร็ว ไป
เอาเร็ว
เก่งไปเร็วเร็ว เร็ว โอเค 1 2สวย 3 4 5เยี่ยมยอด